โอ้ยคุณยายมารอตีมาเนี่ยเฮ้ยออกมารอกับหลานตี
มันคือโพดแต่น้อแม่เอ้ย
เฮ้ยคุณยายขอจุบสักทีนึง
หลังจาก อี พี ที่แล้วที่ไปจับปลาจากสระ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะทุกคน แค่ย่างปลา ทำกับข้าว กินข้าวกันกลางทุ่งนาไปเลย ผักก็เก็บเอาแถวนั้น ตำส้มตำกินกันง่ายๆ ปลาก็มาจากสระเดิมนี่แหละ เป็นวันธรรมดาแต่สนุกมากๆเลยแหละ แล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่หาไม่ได้ตอนอยู่ต่างแดนจริงๆนะ ได้กลับมาเจอครอบครัว ได้เจอคุณยาย บอกตรงๆว่าโคตรจะดีใจ
ใส่โอ้ได้แล้ว
สุกไป
โอ้มีไข่แบบว่า
โอ้ไข่ ดูไข่ตัวนี้
ภัตตาคารยังบ่
อือหือ
บ่ทำนี่บ่เสือเขาบ่เฮ็ดดีปานนี้
ปอด
ของแท้ป่ะ
อืม so good
บ่ให้ไป เล่นแหน่ป่า
oh my god
อ๋อชวน
มีซ่อน
เหลาไว้แล้วแกเหลาไว้แล้ว
อ่าเราก็กินเป็นไงเลิศโอ้ย
ก็ว่าได้กิน เฮ้ยกูไม่แม่ว่าก็ว่าได้กินน่ะ
จ้ะ
เข้าตำแม่
เดี๋ยว
กินบ่มื้อนี้นี่ใส่บักหอยหังคัก
อืม นี่
โอเคตามแล้วนี่ตามแล้วนี่ทาก็เนี่ย
ใส่กระเทียมด้วย
ใจเย็น
ใจเย็นสู้ใจเย็น
ก็มี เฮ้ย
ใจเย็นๆเอาเพชรบ่กินเพชรบ่
เนยสดก็มีเด้
เอาชวน
กินลวกก่อน
เอาซ้ำนี่ละจ้ะ
แซ่บ
ไปวางไว้ไหนวะ
โอ้ look we just pick and it's so fresh
ใครน้ำมัน
ตะไคร้
ใส่บ่
บ่แล้วบ่ไปทั่วปลาร้าอุ้ยชึบได้บ่ผู้เชี่ยวชาญชวน
เขากี้ก็มีเด้ นี่นี่นี่เขากี้ก็มี
ขอจี
ลองบ่นี่เนี่ยข้างใต้ข้างใต้
โอ้ โอเค
แบบ two in one ไหมหุงข้าวได้ข้าวจี่ด้วย
อืม
โอเค
อืมโอ้ยฉันมักมาก
ข้าวเหนียวเด้นี่มันข้าวเจ้าเด้นี่
อ๋อเหรอ
เขาสิบ่ได้นึ่งใส่หวดเนี่ย
อืม ไข่แซ่บว่ะ
เออไข่แซ่บไข่แซ่บ
อือหือขอชิม
มามาอีหลามากินข้าว
ปลาอีหยังก่อน
หนังลอง
อืม
ลองหนังหนังไตทองมึงคนที่ว่าโอ้แซ่บ
ผ่านแซลมอนเนาะ
มันนี่บ่
แม่น
ไม่หนังหนัง
โอ้
ไอ้ว่านี่เนี่ย
ใต้ท้องหนังใต้ท้องปลามันจะอร่อย มันมีมันด้วย
อ๋อ เออ
นี่แซ่บมองแก้มมัน บ่
so good oh my god
ฮะนี่มองแก้มนี่เคยเคยเคยกินไป
อืม
อืม
ให้กินแล้ว
แซ่บบ่
โอ้คือเนาะแต่เกิดมาพะนะ
เสีย บ่คืออ่อนแท้เนาะบ่เคยกิน
<laughs> กินแล้วเนาะเอา
มีทอดไข่อีหรอก
บ่ได้เบียด
นี่สภาพ
อ๋อมันโตอีหยังนั่นน่ะเอาเบิ่งดูเอาซาไก่น้อย มันเป็นจังไดล่ะบัดเนี่ยลูก เล่น โอ้ยตายแล้ว เอาออกบ่นี่ล้างเอาล้างออกบ่โอ้ยคุณยายมาเลาะติมาเนี่ยเฮ้ยออกมารอกับหลานติ
คนสวยเอ้
สิมาจับปลาบ่
ย คนสวยเอ้ยมันคือโพดแต่น้อแม่เอ้ย
คุณยายสิมาจับปลานำบ่โอ้ยเขาจับปลากันไปรอบนึงแล้วยาย
นี่
มาซาแท้บ่ทันจับปงจับปลาเว้ยเฮ้ยแบบใดเฮ้ยคุณยายขอจุบสักทีนึง
โอ้ย เอ้ย
คิดฮอดบ่
ไปถอนแล้วเว้ยโอ้คือว่าสิเข้าไปสันดอกยายว่า
โอ้ ย มามาจับปลาก่อนมาแต่เก้าโมงพุ่นน่ะ
เบิ่ง
คุณยาย
มาเป็น
คือมาสวยแท้บ่มีคนไปรับติ
บ่เลี้ยวไป
คือบ่โทรหาแหน่จะได้ไปรับ
อยากแล้วว่าเมียวท่านมาไหม
จับปลาจนว่ากินแล้วแล้วเดี๋ยวนี้ยาย
เอ้
<laughs>
ยเป็นให้เนาะเออ
โอ้ยเนาะเอ้ยคือเอาเกลือบ่ยายเกลืออยู่ไส
เออบ่เอาใส่ได้ติมันแรงก่อน
บ่เอา เอาติ
อี พี หน้าจะพาไปแหย่ไข่มดแดง วิถีบ้านๆแบบอีสานแท้ๆบอกตรงว่าไม่เคยไปเลยทุกคน อันนี้คือครั้งแรก ก็ทั้งกลัวมดกัด แต่ก็สนุกมากๆ เอาล่ะ เจอกันนะทุกคน บาย
อ๋อกูไปแล้วเนาะ
เอาปานนั้นเลยติ
เออสิล่ะมันค่อยบ่กัด
บ่แพ้มันสิบ่แพ้แพ้หมาเฮาแท้มึงว่ะ